เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขโค้ดกันเลย มับเข้าให้ครับ โอ้โห ฝาหลังเรียบอีกแล้วครับพี่ ฝาหลังเรียบอีกแล้ว ฝาหลังเรียบอีกแล้วนะพี่ นะพี่นะ อยากเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลยนะพี่ อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลยนะครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นะพี่นะ ไม่มีสี่ผมนับหกนะพี่ ไม่มีสี่ผมนับหกนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขโค้ดกันเลย มา 1441 โอ้โห 1441 นะพี่ 1441 นะพี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขโค้ดต่อไปเลยนะพี่ นะพี่นะ มา เลขโค้ด 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขโค้ดที่ 7 กันเลยนะพี่ มา มับเข้าให้ครับ ลงยาหน้ากากทองทิพย์อีกแล้วนะพี่ ลงยาหน้ากากทองทิพย์อีกแล้ว ลงยาหน้ากากทองทิพย์อีกแล้วนะพี่ ลงยาหน้ากากทองทิพย์อีกแล้ว นะครับพี่ ลงยาหน้ากากทองทิพย์อีกแล้วนะพี่ นี่ครับพี่ พระองค์นี้ครับ พระองค์นี้ละ นะพี่นะ นี่พระองค์นี้นะพี่ พระองค์นี้ เออ นะ พี่ TTR นะพี่ พี่ TTR นะพี่นะ ลุ้นเลขโค้ดที่ 8 กันเลยพี่ นะพี่นะ มับเข้าให้ครับ โอ้โห พระนี้สวยนะพี่ พระนี้สวย นี่นะพี่ พระองค์นี้นะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ พระองค์นี้เลยครับ พระองค์นี้เลย มาสดๆ ใหม่ๆ เลยนะครับพี่ มาสดๆ ใหม่ๆ เลย นี่ครับพี่ อันนี้ไม่มีเลขโค้ดนะพี่ อันนี้ไม่มีเลขโค้ด แต่ฝาหลังนุ่มอยู่นะพี่ นะพี่นะ นะพี่ นะ นะ นะพี่นะ